ดีเจเพชรจ้าเล่านาทีเกือบโดนโจรปล้นที่ต่างประเทศหลังขาเหยียบเมืองไม่ถึงสามสิบนาที ลั่นเกือบโดนหมัดพุ่งมาที่หน้าหลังจากดีเจเพชรจ้าประกาศจบความสัมพันธ์และหย่าขาดกับอดีตภรรยาอย่างนิวเคลียร์หรรษา และทั้งคู่ก็พากันทำหน้าที่ช่วยดูแลลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องไทก้าเป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกันถึงแม้จะเลิกรากันไปแล้วก็ตาม หวิดโดนปล้นล่าสุดดีเจเพชรจ้าได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวนาทีเกือบโดนโจรปล้นที่ต่างประเทศลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยมีข้อความว่าอรุณสวัสดิ์หลังจากยกมือถือถ่ายภาพนี้ที่หน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตในเมืองแมนเชสเตอร์ ก็มีโจรวิ่งมาหาเฮียแบบเห็นเห็นเลยว่ามันวิ่งมาที่เราอะช่วงเสี้ยววินาทีเฮียดึงมือเอามือถือ ยัดเข้ากระเป๋ากางเกงรู้ตัวอีกทีเห็นหมัดโจรพุ่งมาที่หน้าหลบได้ทันพร้อมตะโกนใส่หน้ามันโจร ตกใจวิ่งหนีไปอีกสามวินาทีตำรวจในซุปเปอร์มาร์เก็ตวิ่งออกมาถามเกิดอะไรขึ้น เราบอกโจรวิ่งหนีไปแล้วไม่ได้เอาอะไรไปคิดในใจถ้าโดนชกที่หน้าจังๆคงล้มแล้วโดนขโมยของแน่นอนขาเหยียบ เมืองไม่ถึงสามสิบนาทีเจอโจรซะแล้วเดินกลับโรงแรมด้วยการถือขวดเบียร์ขวดใหญ่ไว้ในมือ เผื่อแม่งเดินกลับมาอีกคราวนี้คงมีแลกกันโมโหผสมแค้นเห็นหน้าจีนจีนติ๋งติ๋งผมคนจริงเอาจริงนะครับ คอมเมนต์สนั่นหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปเหล่าคนบันเทิงรวมทั้งชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายกี่ยั่วกับอุทาหรณ์ในครั้งนี้อาทิโห สุดมาก take care ครับเฮียอีกอย่างอย่าวางของทิ้งไว้ในรถเด็ดขาดนะครับมันทุบกระจกแน่นอน อังกฤษสมัยนี้ไม่ปลอดภัยแล้วเหมือนเมกาดีที่ปลอดภัยครับเฮีย ฝากชื่อเสียงคนไทยให้โจรทันรู้จักหน่อยครับแงอันตรายมากพ่ออย่าไปต่อยกับมันนนระวังตัวด้วยครับ สู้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 ผมก็เกือบโดนเหมือนกันตำรวจที่นู้นไม่ช่วยอะไรเลยครับ